โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มี map ที่ชื่อว่า Hybrid Plants vs Undead นะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็เลยลองเล่นไปหนึ่งด่านแล้วนะ ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นวันที่สองนะ เมื่อกี้ผมได้เป็นตัวเจ้านัทแมนนะครับ เป็นตัว อืม เป็นตัวนัทมาเป็นตัว อ่า ตัวที่มันเป็นตัวป้องกันอะ Ready go นี่ ภาพในนี้รู้สึกว่ามันภาพสวยมากเลยนะครับ นี่ เหมือนกับพีชปะทะซอมบี้เลย ในวันที่สองจะมีสามด่าน อืม มันบอกให้เราวางสามตัวนะครับ เอาต่อไปมันให้เราซื้อวอลนัทมาครับ ซื้อวอลนัทมาวางไว้ตรงนี้เหรอ อ๋อฮะ ซอมบี้จะมาในไม่ช้า นี่ไง เจ้าซอมบี้มาเลยครับ นี่คือตัวซอมบี้ เพลงมันปิดยังไงเนี่ย ผมอยากปิดเพลงมากเลย มันปิดเพลงไม่ได้อ่ะ โอ้เพราะเวลาตัว shooter ของเรานะครับ ยิงผ่านตัวตรงนี้ไป มันจะ มันจะติดไฟ นี่นี่ติดติดไฟ อือฮึมามาใส่มาเพิ่มอีก เอาไว้ตรงกลางดีกว่า จะได้ติดไฟ นี่ยิงเป็นไฟ อ่าเอามาอีก เอามาอีก ใส่เพิ่มเข้าไป มีกี่ด่านเนี่ย อ๋อ มีเจ็ดเว็บ โอเคอยู่ ตรงนี้เป็นร้านค้าครับ เฮ้ย เราสามารถซื้อตรงนี้ได้แล้วนี่ นี่ซื้อมาแล้วครับ เป็น เอ่อ potato อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้มันบังอันไม่ได้ แล้วอยู่ตรงไหน อ๋อ ยัง ยังใส่การ์ดยังไม่ได้ครับ มีตัวหัวกลวยด้วยครับ นี่ หัวกลวย <laughs> เป็นกลวยจราจร อ่ะ ได้เหรียญมาด้วย อุ้ย เหรียญเนี่ยได้ไวอยู่นะเนี่ย เหรียญอะวางเต็มครับ เต็มระบบแล้วตอนเนี้ย ไม่ผ่านแน่ๆ อ่ะ วางอีก เพิ่มอีก เจ้าวอลนัทของเรานะครับ เลือด สามพัน กว่า เลือดเยอะมากๆ นะ เปลี่ยนมุมมองหน่อย นี่เป็นมุมมองด้านบนครับ มันก็จะมีมุมมองข้างๆ รอบสุดท้ายเลือดห้าร้อยเลยเหรอ อู้เลือดเยอะมาก เรียบร้อย ได้เป็น Ice Cat มา เฮ้ย ตัวใหม่เลยตัวนี้ Ice Cat เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเริ่มผ่านคลิปนี้ เพราะว่าผมจะมาแนะนำเว็บเติมเกม CoCo ดี พี เว็บเติมเกมออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว เว็บ CoCo ดี พี มีเกมหรือบริการอื่นๆ ให้เราได้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมยอดฮิตอย่าง Mobile Legends Genshin Impact พับ จี Mobile Identity V Super Sus Zenless Zone Zero หรือแม้กระทั่งเกม Roblox ที่มาแรงอยู่ในตอนนี้ และ CoCo ดี พี ยังมีบริการเติมเหรียญเพื่อดูไลฟ์สดอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Poppo Live Bigo Live Nimo ที วี Star Maker หรือบริการอื่นๆก็มีอีกมากมาย สำหรับวิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเลือกเกมที่เราต้องการเติม จากนั้นให้ทำการกรอกเลข ยู ไอ ดี ให้ถูกต้อง แต่บางเกมอาจจะใช้โซน ไอ ดี หรือให้ระบุเลขเซิร์ฟเวอร์ ให้เรากรอกข้อมูลให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่สอง เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการจะเติม หรือแพ็กเกจที่เราสนใจ ขั้นตอนที่สาม เลือกช่องทางการชำระ โดยมีช่องทางให้ได้เลือกชำระอยู่หลายช่องทาง ให้เราเลือกช่องทางการชำระที่เราสะดวกมากที่สุด เพียงเท่านี้การเติมเกมหรือเติมเหรียญก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย และหากใครที่กังวลที่จะอ่านไม่ออก ทางเว็บไซต์ CoCo ดี พี ยังมีบริการเปลี่ยนภาษาให้เหมาะสมกับภาษาที่เราต้องการ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมประจำเดือนลุ้นรับผู้โชคดีได้ที่ทางแฟนเพจ ChinperX กันด้วยนะครับ ของรางวัลในแต่ละเดือนรอผู้โชคดีอย่างคุณอยู่ แล้วเจอกันนะครับ บาย อ้าวแล้วตัวอีกอีกตัวหนึ่งผมหายไปไหนอะ วางเจ้า Sunflower Pea Shooter มาก่อน เปลี่ยนมุมมองกล้องแป๊บหนึ่งครับ ผมขอดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรขายบ้างอุ้ยตัวนี้ สองหมื่นเก้าเลยเหรอ มาหรือยัง มาหรือยัง โอ้ มาแล้ว ทำไมเป็น เป็นหัวสีเขียวอ่ะ โอ้โหเลือดเจ็ดร้อยกว่า วางมา ช่วยกันตีหน่อย เลือดเจ็ดร้อยกว่า ถ้าเวลาตัวน้ำแข็งยิงมันจะโดนเจ้าวอลนัทไหมเนี่ย <laughs> น้ำแข็งจะละลายไหม อ่ะ วางไปก่อน โอ้ ด้านบน กลวยสีเขียว ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่นะ wave ที่สี่แล้วครับ ก็ไม่นานนะ ก็ไวอยู่นะ wave ที่สี่แล้วอ่ะ ยิงไปยิงไป อืม เจ้าซอมบี้ตายรัวๆ ได้หรือยัง ยังไม่ได้ สองร้อยห้าสิบเลย วอลนัทไหวไหมเนี่ย เราจะตั้งวอลนัทอีกสักอันไหม ไม่ละมั้งโห ลงไวมาก ผมคิดว่าเดี๋ยวเราต้องตั้งสักอันแล้วล่ะ นี่ขนาด wave ที่เจ็ดนะเนี่ย เหลือนิดเดียว วอลนัทหายหมดเลยอุ้ยแต่เอ้ย เอ้ยมันยิงข้ามฝั่งได้อยู่ เออโอเคโอเค ถือว่าดีนะยิงข้ามฝั่ง มาวางไป wave สุดท้ายครับ wave ที่สิบ ไหวไหม ไหวไหมนะเอาวางไปครับ ช่วยช่วยกันยิงหน่อยอุ้ยเลือดเยอะมากๆเจ็ดร้อยกว่าเลยครับน่าจะไหวนะอ่ะวางวางไว้ เรียบร้อยครับ ได้เป็น Sunflower Bomb มานี่นี่นี่เป็นระเบิดทานตะวันน่าจะระเบิดเป็นทานตะวันไหม งั้นอันนี้เอาวางไว้ ตรงนี้ดีกว่าอ่ะ แล้วก็ Sunflower มาหนึ่งตัวก่อนไหวไหมเนี่ย <laughs> ไหวไหวไหมทำไมเลือดตัวนี้เหลือเยอะจัง อ่าได้อยู่ได้อยู่ เรายังไม่วางตัววอลนัทนะเพราะว่ามันยังไม่โหดครับ ต้นเกมมันยังไม่โหด โอเคเอาวางตรงกลางอีกหนึ่งตัวพอละเดี๋ยวเราลองใช้ตัวนี้ดู Sun Bomb เป็น Sunflower Bomb นะครับเดี๋ยวเราลองใช้ดูไอ้ตัวนี้ มาละ มาเดี๋ยวรอบนี้เราลองใช้ Sunflower Bomb ครับ เอาวางไว้ยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวเราโอ้โหมาเยอะมาก <laughs> มันจะเยอะไปไหนเนี่ย อ่ะลองวางดู โอ้โหเรียบร้อยหายหมดเลย อ่ะฮะ วางตรงนี้เหรอ มันต้องใช้เป็นตัว Sunflower Bomb นี่ วางตรงนี้ อ้าว แล้วมันชี้มาทำไมตัวนี้เนี่ย ผมย้ายได้ไหม ยังย้ายไม่ได้แฮะ วางตัวอื่นได้ไหมอ่า วางตัวอื่นได้ อ๋อ ก็นึกว่าจะให้วางตรงสีแดงเมื่อกี้อย่างเดียว เมื่อกี้เกือบไม่ผ่านด่าน นึกว่าจะค้างอยู่ตรงนั้นซะละ รอเก็บซื้อ Sunflower Bomb อีกแล้วครับ อีกหนึ่งครั้ง มาครับ เว็บสุดท้าย เว็บสุดท้ายนี้เราจะจัดให้เป็นนี่เลย Sunflower Bomb เดี๋ยวรอมาเยอะๆก่อน หมดแล้วใช่ไหมอืม วางไป เรียบร้อย เหลือด้านล่าง สบายสบายและชิวๆ เรียบร้อย ได้เป็น เอ่อ ไอนัทมาครับ เป็นไอวอลนัทนะ นี่ครับ เราได้เป็นตัววอลนัทไอมา ใช้พลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถึงจะซื้อได้ แล้วก็ cooldown ยี่สิบ วินาที พลังโจมตี มีพลังโจมตีด้วยเหรอ damage อยู่ที่ ยี่สิบหก ครับ น่าจะระเบิดไหม ระเบิดเป็นระเบิดน้ำแข็งอย่างเงี้ย damage ยี่สิบหก แล้วก็เลือดอยู่ที่ สี่พัน โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ